มีป้ายเตือนก่อนล่วงหน้านิดหนึ่งแล้วก็มีกล้องจับความเร็ว ถ้าไม่สังเกตก็อาจจะไม่รู้ ออกมาจากองครักษ์ นิดนึง ก็จะมาเจอกล้อง เนี่ยอีกจุดหนึ่งกล้อง จะมองไม่เห็นหรอกครับ ต้นไม้บังหมด ความเร็วที่เท่าไหร่